สัตว์ร้ายมีสองเขาเหมือนลูกแกะ วิวรณ์บทที่ 13 ข้อที่ 11 ถึง 17 แล้วข้าพเจ้าเห็นสัตว์ร้ายอีกตัวหนึ่งขึ้นมาจากแผ่นดิน มีสองเขาเหมือนลูกแกะ และพูดเหมือนพญานาค มันใช้อำนาจของสัตว์ร้ายตัวเดิมนั้นอย่างครบถ้วน และต่อหน้ามันทำให้โลกและคนที่อยู่ในโลกบูชาสัตว์ร้ายตัวเดิมนั้นที่มีแผลปางตายแต่รักษาหายแล้วสัตว์ร้ายนี้แสดงหมายสำคัญใหม่จนกระทำให้ไฟตกลงมาจากฟ้าสู่แผ่นดินโลกประจักษ์แก่ตามนุษย์ทั้งหลายมันล่อลวงคนทั้งหลายที่อยู่ในโลกด้วยหมายสำคัญนั้นซึ่งทรงยอมให้มันกระทำต่อหน้าสัตว์ร้ายตัวเดิมนั้นและมันสั่งให้คนทั้งหลายที่แผ่นดินโลกสร้างรูปจำลองให้แก่สัตว์ร้ายที่ถูกฟันด้วยดาบแต่ยังไม่ตายนั้นและทรงยอมให้มันมีอำนาจที่จะให้ลมหายใจแก่รูปสัตว์นั้นเพื่อให้รูปสัตว์ร้ายนั้นพูดได้และให้มีอำนาจที่จะกระทำให้บรรดาคนที่ไม่ยอมบูชาสัตว์ร้ายนั้นถึงแก่ความตายได้และมันยังได้บังคับคนทั้งปวงทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยคนมั่งมีและคนจนไทยและทาสให้รับเครื่องหมายไว้ที่มือขวาหรือที่หน้าผากของเขาเพื่อไม่ให้ผู้ใดทำการซื้อขายได้นอกจากผู้ที่มีเครื่องหมายนั้นซึ่งเป็นชื่อของสัตว์ร้ายนั้นหรือเลขชื่อของมันลักษณะโดดเด่นของสัตว์ร้ายที่มีสองเขาเหมือนลูกแกะ 1. สัตว์ร้ายตัวนี้ขึ้นมาจากแผ่นดิน 2. มีสองเขาเหมือนลูกแกะ 3. พูดเหมือนพญานาค 4. มันใช้อำนาจของสัตว์ร้ายตัวเดิมมันทำให้โลกและคนที่อยู่ในโลกบูชาสัตว์ร้ายตัวเดิมนั้นที่มีแผลปางตายแต่รักษาหายแล้ว 6. สัตว์ร้ายนี้แสดงหมายสำคัญใหญ่ 7. มันสั่งให้คนทั้งหลายที่แผ่นดินโลกสร้างรูปจำลองให้แก่สัตว์ร้ายที่ถูกฟันด้วยดาบ 8. ทรงยอมให้มันมีอำนาจที่จะให้ลมหายใจแก่รูปสัตว์นั้น 9. ให้มีอำนาจที่จะกระทำให้บรรดาคนที่ไม่ยอมบูชารูปสัตว์ร้ายนั้นถึงแก่ความตายได้ 10. มันยังได้บังคับคนทั้งปวงทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยคนมั่งมีและคนจนไทยและทาสให้รับเครื่องหมายไว้ที่มือขวาที่หน้าผากของเขาเพื่อไม่ให้ผู้ใดทำการซื้อขายได้สัตว์ร้ายตัวนี้ขึ้นมาจากแผ่นดินให้เราสังเกตสัตว์ในนิมิตของดาเนียลบทที่ 7 และสัตว์ร้ายตัวแรกในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 13 ล้วนแต่ขึ้นมาจากทะเลทั้งนั้นความหมายในคำพยากรณ์น้ำหรือทะเล หมายถึงประชากรที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แผ่นดินก็ต้องหมายถึงท้องถิ่นที่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างเบาบาง ดังนั้นสัตว์ร้ายในพระธรรมดาเนียล 7 และสัตว์ร้ายตัวแรกในพระธรรมวิวรณ์ 13 เกิดขึ้นในถิ่นที่มีประชากรจำนวนมาก แต่สัตว์ร้ายที่มีสองเขาเหมือนลูกแกะนั้นขึ้นมาจากแผ่นดิน แทนที่มันจะตั้งขึ้นด้วยการเอาชนะอำนาจอื่นๆ ประเทศที่มีเครื่องหมายเป็นสัตว์ร้ายนี้จะต้องมาในอาณาบริเวณที่ไม่มีผู้ใดครอบครองมาก่อนและเติบใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่องและอย่างสันติ ประเทศนี้จึงไม่ได้เกิดขึ้นมาจากประชาชาติที่แออัดและแข่งแย่งชิงดีกันในโลกเก่าที่มีสัญลักษณ์เป็นทะเลปั่นป่วนของชนชาติ มวลชน ประชาชาติ และภาษาต่างๆ จึงต้องค้นหาประเทศนี้ในทวีปทางฝั่งตะวันตกสัตว์ร้ายที่มีสองเขาเหมือนลูกแกะขึ้นมาจากแผ่นดินที่มีคนอาศัยอยู่เพียงเล็กน้อย สัตว์ร้ายตัวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่ยุโรปที่มีประชากรอย่างหนาแน่น แต่ได้มาจากยุโรปในศตวรรษที่ 18 ประชาชนผู้ดิ้นรนหลบหนีมาจากการกดขี่ข่มเหงและจำกัดเสรีภาพทางศาสนาได้พากันอพยพจากทวีปยุโรปข้ามมหาสมุทรไปอยู่ที่อเมริกา ซึ่งมีพวกอินเดียแดงอาศัยอยู่อย่างเบาบางอยู่มาเพียงไม่กี่ทศวรรษก็กลายเป็นชนกลุ่มใหญ่ ในที่สุดก็ประกาศเอกราชเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา 2. มีสองเขาเหมือนลูกแกะ เขามีลักษณะเหมือนของแกะ แสดงถึงความเยาว์วัย ไร้เดียงสา และอ่อนโยน บรรยายลักษณะของประเทศสหรัฐอเมริกาได้อย่างเหมาะสม ตามที่ผู้เผยพระวจนะได้เห็นขึ้นมาในปีคริสตศักราช 1798 มีคริสเตียนมากมายที่อพยพไปยังประเทศอเมริกาในช่วงแรก และหาที่หลบภัยจากการกดขี่ของกษัตริย์ และการไม่ยอมรับของพวกนักบวช พวกเขามุ่งมั่นที่จะสถาปนาการปกครองที่ตั้งอยู่บนรากฐานอันกว้างใหญ่ของเสรีภาพทางฝ่ายปกครองของรัฐกับศาสนา แนวคิดของพวกเขาปรากฏให้เห็นในคำประกาศเอกราชของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเปิดเผยให้เห็นความจริงยิ่งใหญ่ว่ามนุษย์ทุกคนสร้างมาเท่าเทียมกัน และไม่มีสิทธิ์ที่จะโอนชีวิตเสรีภาพและการแสวงหาความสุขให้แก่ผู้อื่น และรัฐธรรมนูญรับรองให้ประชากรมีสิทธิปกครองตนเอง ให้เลือกตั้งผู้แทนเพื่อร่างและตรากฎหมายให้เสรีภาพในการเชื่อศาสนา อนุญาตให้มนุษย์ทุกคนนมัสการพระเจ้าตามที่จิตใต้สำนึกของตนกำหนด สัตว์ตัวนี้มีเขาสองเขาไม่ได้หมายถึงมีสองประเทศ แต่หมายถึงอำนาจสองอย่างที่มีอยู่ในสัตว์ตัวนี้คือ 1. อำนาจทางศาสนา 2. อำนาจทางการเมือง ประชาชนส่วนใหญ่เป็นคริสเตียนนิกายโปรเตสแตนต์ การนับถือศาสนาและการปกครองประเทศเป็นระบอบประชาธิปไตย คือมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา โดยมีประธานาธิบดีเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลปกครองประเทศ พูดเหมือนพญานาค จากวิญญาณแห่งคำพยากรณ์กล่าวว่า เขาที่มีลูกแกะและเสียงของพญานาค เป็นสัญลักษณ์ที่ชี้ให้เห็นถึงความขัดแย้งที่เด่นชัดระหว่างการพูดและการปฏิบัติของประเทศที่กล่าวถึงนี้ การพูดของประเทศนี้คืออำนาจการตรากฎหมายและการปกครอง อำนาจนี้จะส่งผลให้เกิดการขัดแย้งต่อหลักการแห่งเสรีภาพและสันติชนที่เป็นพื้นฐานของนโยบายของประเทศนี้ คำทำนายที่ว่ามันจะพูดจาเหมือนพญานาคและใช้อำนาจของสัตว์ร้ายตัวเดิมอย่างครบถ้วน นั้นได้ทำนายไว้ล่วงหน้าอย่างชัดเจนถึงการพัฒนาความรู้สึกที่ไม่ยอมประนีประนอมและการกดขี่ ซึ่งประเทศที่มีสัญลักษณ์เป็นพญานาคและสัตว์ร้ายที่เหมือนเสือดาวเคยทำมาแล้ว มันใช้อำนาจของสัตว์ร้ายตัวเดิม สัตว์ร้ายตัวเดิมในที่นี้หมายถึงสัตว์ร้ายในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 13 ข้อที่ 1 ถึง 3 5 สัตว์ร้ายตัวนี้มันได้รับอำนาจมาจากพญานาค ซึ่งก็เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของซาตาน ซาตานในคริสตจักรแห่งโรมเป็นเครื่องมือการกดขี่ข่มเหงบังคับเข่นฆ่าคริสเตียนเป็นจำนวนมากมาแล้วในยุคมืดตั้งแต่ปีคริสตศักราช 538 ถึง 1798 เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถจะละเมิดพระบัญญัติและวันสะบาโตของพระเจ้า อำนาจของคริสตจักรแห่งโรมได้ขอกำลังอำนาจจากรัฐเพื่อออกกฎหมายคำสั่งประหารประชากรของพระเจ้า ดังนั้นสัตว์ร้ายที่มีสองเขาก็จะใช้อำนาจเดียวกันกับสัตว์ร้ายตัวนี้คืออำนาจของซาตานและมันก็จะทำทุกอย่างไม่ว่ากดขี่ข่มเหงประชากรของพระเจ้าหรือบังคับให้รักษาวันอาทิตย์เป็นวันศักดิ์สิทธิ์และจะสั่งฆ่าทุกคนที่ไม่ยอมทำตามกฎหมายบ้านเมืองแต่ประชากรของพระเจ้าจะได้รับการปกป้องในครั้งนั้นมีคาเอลผู้พิทักษ์ยิ่งใหญ่ผู้คุ้มกันชนชาติของท่านจะลุกขึ้นและจะมีเวลายากลำบากอย่างที่ไม่เคยมีมาตั้งแต่ครั้งมีประชาชาติจนถึงสมัยนั้นแต่ในครั้งนั้นชนชาติของท่านจะรับการช่วยกู้คือทุกคนที่มีชื่อบันทึกไว้ในหนังสือดาเนียลบทที่ 12 ข้อที่ 1 5 มันทำให้โลกและคนที่อยู่ในโลกบูชาสัตว์ร้ายตัวเดิมนั้นที่มีแผลปางตายแต่รักษาหายแล้วคำพยากรณ์ของพระธรรมวิวรณ์บทที่ 13 เปิดเผยว่าอำนาจที่แสดงตนเป็นสัตว์ร้ายที่มีเขาเหมือนลูกแกะจะทำให้ โลกและคนอยู่ในโลกบูชาเปปาซี่ที่ใช้สัญลักษณ์สัตว์ตัวที่มีเหมือนเสือดาวสัตว์ร้ายที่มีสองเขาจะพูดกับพวกเขาด้วยว่าให้คนทั้งหลายที่อยู่แผ่นดินโลกสร้างรูปจำลองให้แก่สัตว์ร้ายและยิ่งกว่านั้นยังบังคับคนทั้งปวงทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยคนมั่งมีและคนจนไทยและทาสให้รับเครื่องหมายของสัตว์ร้ายวิวรณ์บทที่13ข้อที่11ถึง16เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าสัตว์ร้ายที่มีเหมือนลูกแกะนั้นแทนอำนาจของสหรัฐอเมริกาและคำพยากรณ์นี้จะสำเร็จเมื่อสหรัฐอเมริกาจะบังคับการถือรักษาวันอาทิตย์ซึ่งโรมอ้างว่าเป็นการยอมรับที่พิเศษถึงอำนาจของเธอข้าพเจ้าได้เห็นหัวหัวหนึ่งของมันดูเหมือนถูกพันปางตายแต่แผลที่ถูกฟันนั้นรักษาหายแล้วคนทั้งโลกติดตามสัตว์ร้ายนั้นไปด้วยความอัศจรรย์ใจการเกิดแผลฟันปางตายนั้นชี้ไปยังการล่มสลายของเปปาซี่ในคริสตศักราช 1798 ผู้เผยพระวจนะกล่าวว่าหลังจากนั้นแผลที่ถูกฟันนั้นรักษาหายแล้วคนทั้งโลกติดตามสัตว์ร้ายนั้นไปด้วยความอัศจรรย์ใจเปาโลกล่าวไว้ว่าคนนอกกฎหมายจะอยู่ต่อไปจนถึงพระคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สอง 2 เทสโลนิกาบทที่2ข้อที่3ถึง8เขาจะดำเนินงานของการหลอกลวงไปจนถึงช่วงปิดท้ายของเวลาผู้เขียนเรื่องวิวรณ์เปิดเผยถึงเรื่องของเปปาซี่เช่นกันว่าคนในแผ่นดินโลกที่ไม่มีชื่ออยู่ในหนังสือแห่งชีวิตจะบูชาสัตว์ร้ายนั้นสัตว์ร้ายนี้แสดงหมายสำคัญใหญ่จนกระทำให้ไฟตกลงมาจากฟ้าสู่แผ่นดินโลกประจักษ์แก่ตามนุษย์ทั้งหลายมันล่อลวงคนทั้งหลายที่อยู่ในโลกด้วยหมายสำคัญนั้นทุกวันนี้เราทั้งหลายกำลังจับตาดูเหตุการณ์ก็ได้เกิดขึ้นแล้วในอดีตและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยอำนาจของสัตว์ร้ายตัวนี้ขบวนการของคนยุคใหม่ในอเมริกาได้มีการกระทำการอัศจรรย์ตลอดจนมีการรักษาคนเจ็บป่วยให้หายและทำการอัศจรรย์อื่นๆอีกหลายอย่างโดยฤทธิ์อำนาจของซาตานแต่กระทำในพระนามของพระเยซูสิ่งเหล่านี้กำลังเป็นที่นิยมแพร่กระจายอยู่ทั่วไปการทรงเจ้าเข้าผีด้วยฤทธิ์อำนาจของซาตานแต่กล่าวอ้างว่าเป็นการกระทำของพระวิญญาณบริสุทธิ์สิ่งเหล่านี้ซาตานได้เตรียมไว้สำหรับการหลอกลวงเราได้รับคำเตือนในสมัยที่สุดปลายซาตานจะทำการล่อลวงด้วยหมายสำคัญและการอัศจรรย์เทียมเท็จและมันจะทำการอัศจรรย์เหล่านี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าระยะเวลาที่พระเจ้าทรงพระกรุณาผ่อนผันให้มนุษย์กลับใจเสียใหม่จะสิ้นสุดลงเพื่อมันจะได้แสดงหลักฐานให้คนทั้งปวงเห็นว่า มันเป็นทูตแห่งความสว่างมิได้เป็นความมืด 7. มันสั่งให้คนทั้งหลายที่แผ่นดินโลกสร้างรูปจำลองให้แก่สัตว์ร้ายที่ถูกฟันด้วยดาบการละทิ้งศาสนาเป็นเหตุให้คริสตจักรในยุคแรกเข้าขอความช่วยเหลือของอำนาจการปกครองและเป็นการเปิดการพัฒนาไปสู่ระบอบเปปาซีซึ่งหมายถึงสัตว์ร้ายเปาโลกล่าวไว้ว่าจะมีการทรยศเสียก่อนและคนนอกกฎหมายนั้นจะประจักษ์แจ้ง 2 เทสโลนิกาบทที่ 2 ข้อที่ 3 ด้วยเหตุนี้การละทิ้งศาสนาในคริสตจักรเป็นการเตรียมทางให้กับการทำรูปจำลองให้กับสัตว์ร้ายเมื่อคริสตจักรแนวหน้าในประเทศสหรัฐอเมริกาจับมือกันโดยใช้คำสอนที่เหมือนกันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวพวกเขาจะกดดันให้รัฐบาลออกกฎหมายบังคับและอุ้มชูสถาบันของเขาเมื่อนั้นโปรเตสแตนต์ในประเทศสหรัฐอเมริกาจะสร้างรูปจำลองของอำนาจของโรมผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนคือฝ่ายปกครองจะกำหนดโทษกับผู้ที่ไม่เห็นพ้องกับเธอการล่วงละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้าคือลักษณะพิเศษของสัตว์ร้ายและรูปจำลองของมันดาเนียลกล่าวถึงเขาเล็กหรือระบอบเปปาซีนี้ว่าจะคิดเปลี่ยนแปลงบรรดาวาระและธรรมบัญญัติดาเนียลบทที่ 7 ข้อที่ 27 และเปาโลเรียกอำนาจเดียวกันนี้ว่าคนนอกกฎหมายที่จะยกตนขึ้นเหนือพระเจ้าคำพยากรณ์หนึ่งจะเสริมคำพยากรณ์อีกเรื่องหนึ่งการเปลี่ยนพระบัญญัติของพระเจ้าเท่านั้นที่ระบอบเปปาซีจะยกตัวเองให้สูงขึ้นเหนือพระเจ้าได้ผู้ที่รอบรู้เข้าใจและยังรักษาบัญญัติที่ได้เปลี่ยนไปแล้วกำลังให้เกียรติอย่างสูงสุดกับอำนาจที่ทำการเปลี่ยนแปลงนี้จึงเป็นการแสดงความเชื่อฟังต่อบัญญัติของเปปาซีซึ่งเป็นเครื่องหมายแสดงความภักดีต่อสันตะปาปาแทนพระเจ้าดังนั้นการบีบบังคับให้ถือรักษาวันอาทิตย์ก็เท่ากับการสร้างรูปจำลองของสัตว์ร้ายรูปจำลองของสัตว์ร้ายจะถูกสร้างขึ้นเมื่อไหร่องค์พระผู้เป็นเจ้าแสดงให้ข้าพเจ้าเห็นอย่างชัดเจนว่ารูปจำลองของสัตว์ร้ายจะถูกสร้างขึ้นก่อนประตูพระกรุณาปิดเพื่อเป็นการทดสอบครั้งใหญ่สำหรับพลภัยของพระเจ้าทรงยอมให้มันมีอำนาจที่จะให้ลมหายใจแก่รูปสัตว์นั้นซาตานได้ให้อำนาจแก่สัตว์ร้ายสองเขาเหมือนลูกแกะเพื่อที่จะสนับสนุนอำนาจของสัตว์ร้ายตัวเดิมสัตว์ร้ายที่ตัวเหมือนเสือดาวให้กลับมามีอำนาจอีกครั้งโดยการสร้างรูปจำลองของสัตว์ร้ายตัวเดิมและบังคับคนทั้งโลกให้บูชาสัตว์ร้ายนั้นสันตะปาปาเมื่อนั้นอำนาจนี้ก็จะฟื้นขึ้นมาอีกเท่ากับว่าสหรัฐอเมริกา สัตว์ร้ายสองเขาเหมือนลูกแกะให้ลมหายใจแก่สัตว์ร้ายที่เหมือนเสือดาวให้มีอำนาจที่จะกระทำให้บรรดาคนที่ไม่ยอมบูชารูปสัตว์ร้ายนั้นถึงแก่ความตายได้ฝ่ายซาตานได้พูดกับสมุนของมันแต่หลักการของเราคือการทำให้กลุ่มของผู้รักษาวันสะบาโตนี้เงียบหายไปเราปลุกปั่นความนิยมที่เดือดดาลเพื่อต่อต้านเขาเราจะเกณฑ์ผู้คนที่ยิ่งใหญ่และบุคคลฉลาดของโลกให้มาอยู่ฝ่ายเราและชักจูงผู้ที่มีอำนาจเพื่อที่จะนำเป้าหมายของเราเมื่อนั้นวันสะบาโตที่ข้าได้ตั้งขึ้นมาจะถูกบังคับด้วยกฎหมายที่รุนแรงและเข้มงวดที่สุดผู้คนที่ไม่เคารพกฎหมายเหล่านี้จะต้องถูกขับไล่ออกจากตัวเมืองและหมู่บ้านจะต้องทนกับความลำบากความหิวโหยและความขาดแคลนเมื่อเรามีอำนาจนี้เมื่อไหร่เราจะแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เราสามารถทำได้กับผู้ที่ไม่ยอมหันความจงรักภักดีต่อพระเจ้าเราได้ทำให้คริสตจักรโรมันลงโทษด้วยการคุมขังการทรมานและการตายต่อผู้คนที่ปฏิเสธที่ไม่ยอมต่อกฎหมายของหล่อนและในขณะนี้ที่เราได้นำคริสตจักรโปรเตสแตนต์และฝ่ายโลกให้มาสมานฉันท์กันกับมือขวาแห่งความเข้มแข็งของเรานี้ท้ายที่สุดนี้เราจะมีกฎที่จะทำลายผู้ที่ไม่ยอมจำนนต่ออำนาจของเราให้สิ้นซากเมื่อไหร่ที่ความตายจะกลายเป็นบทลงโทษของการฝ่าฝืนวันสะบาโตเมื่อนั้นแหละผู้คนมากมายที่ตอนนี้อยู่ฝ่ายรักษาพระบัญญัติจะมาอยู่ฝ่ายเราการงานแห่งแผนงานของซาตานจะนำมาซึ่งการกดขี่ข่มเหงต่อพลภัยของพระเจ้าแต่ผู้ทาสที่ซื่อสัตย์ของพระเจ้าไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวต่อผลของการลงโทษถ้าเขาจะดำเนินตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ที่ได้ตั้งไว้ให้เขาถ้าเขาจะทำตามพระประสงค์ที่แท้จริงของพระเจ้ารางวัลของเขาจะได้เป็นชีวิตนิรันดร์ที่เท่าเทียมกับชีวิตของพระเจ้าสัตว์ร้ายในวิวรณ์บทที่13ข้อที่11มีสองเขาหมายถึงประเทศนี้สหรัฐอเมริกาในปีคริสตศักราช538ถึง1798คริสตจักรแห่งโรมใช้อำนาจการเมืองเป็นเครื่องมือการกดขี่ข่มเหงคริสเตียนและฆ่าตายเป็นจำนวนมากฉันใดในวาระสุดท้ายเป็นเวลาอันสั้นก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาสัตว์ร้ายของเขาเหมือนลูกแกะก็จะกดขี่ข่มเหงและฆ่าประชากรของพระเจ้าที่เหลืออยู่ฉันนั้นเพราะสัตว์ร้ายตัวนี้จะมีอำนาจทั้งทางศาสนาและการเมืองในเวลาเดียวกันมันยังได้บังคับคนทั้งปวงทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยคนมั่งมีและคนจนไทยและทาสให้รับเครื่องหมายไว้ที่มือขวาหรือที่หน้าผากของเขาเพื่อไม่ให้ผู้ใดทำการซื้อขายได้ผลที่จะเกิดกับโลกนี้ช่างน่ากลัวเพียงไรเมื่ออำนาจต่างๆในโลกนี้จะรวมตัวกันเพื่อทำสงครามต่อต้านพระบัญญัติของพระเจ้าจะมีการตรากฎหมายให้คนทั้งปวงทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยคนมั่งมีคนจนไทย และทาสวิวรณ์บทที่ 13 ข้อที่ 16 ต้องปฏิบัติตามประเพณีของคริสตจักรด้วยการถือรักษาวันสะบาโตเทียมเท็จผู้ที่ไม่ยอมปฏิบัติตามจะถูกกฎหมายของบ้านเมืองลงโทษและในที่สุดจะถูกประกาศว่าเป็นผู้ที่สมควรตายในอีกแง่มุมหนึ่งคือพระบัญญัติของพระเจ้าที่ทรงบัญชาเกี่ยวกับวันพักผ่อนของผู้สร้างเรียกร้องให้เราเชื่อฟังการตักเตือนถึงพระพิโรธที่จะเกิดแก่ทุกคนที่ล่วงละเมิดพระบัญญัติเครื่องหมายหรือตราประทับของพระเจ้าถูกสำแดงโดยการถือรักษาวันสะบาโตวันที่ 7 ซึ่งเป็นอนุสรณ์แห่งการสร้างขององค์พระผู้เป็นเจ้าเครื่องหมายของสัตว์ร้ายนั้นเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งนี้นั่นก็คือการรักษาวันหนึ่งของสัปดาห์นั่นเองเครื่องหมายนี้จะเป็นการแยกผู้ที่ยอมรับอำนาจสูงสุดแห่งองค์กรของสันตะปาปาออกจากผู้ที่ยอมรับอำนาจของพระเจ้าการเตือนครั้งสุดท้ายของพระเจ้าที่มีต่อชาวโลกไม่ให้รับเครื่องหมายของสัตว์ร้ายข่าวทูตสวรรค์องค์ที่3ส่งมายังโลกเพื่อตักเตือนมนุษย์ไม่ให้รับเครื่องหมายของสัตว์ร้ายและรูปจำลองของมันไว้ที่หน้าผากหรือที่มือการยอมรับเครื่องหมายของสัตว์ร้ายหมายถึงการสนับสนุนการกระทำและความคิดของมันในอีกทางตรงกันข้ามกับพระคำของพระเจ้าพระองค์ตรัสถึงผู้ที่รับเครื่องหมายนี้ว่าผู้นั้นจักต้องดื่มเหล้าองุ่นแห่งพระพิโรธของพระเจ้าซึ่งไม่ได้ระคนกับสิ่งใดที่ได้เทลงให้ถ้วยพระพิโรธของพระองค์และเขาต้องถูกทรมานด้วยไฟและกำมะถันต่อหน้าทูตสวรรค์ผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายและต่อพระพักตร์พระเมษโปดกพระพิโรธหรือภัยพิบัติ7ประการจะถูกส่งมายังผู้ที่รับเครื่องหมายของสัตว์ร้ายวิวรณ์บทที่16ข้อที่1ถึง2แล้วข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังออกมาจากพระวิหารสั่งทูตสวรรค์ทั้ง7องค์นั้นว่าจงไปเถิดเอาขันทั้ง7ใบที่เต็มไปด้วยพระพิโรธของพระเจ้าเทลงบนแผ่นดินโลกทูตสวรรค์องค์แรกจึงออกไปและเทขันของตนลงบนแผ่นดินโลกและคนทั้งหลายที่มีเครื่องหมายของสัตว์ร้ายและบูชารูปของมันก็เกิดเป็นผลร้ายที่เป็นหนองทั่วตัวในวาระสุดท้ายมีใครบ้างที่ไม่ยอมบูชาสัตว์ร้าย